ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันนะคะ เส้นก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เส้นก็เริ่มนิ่มแล้ว เราเน้นใส่น้ำมันน้อยๆ ใส่ผัดด้วยน้ำนะคะ ใส่ผักค่ะ สับเส้นไปด้วย โรยกุ้งนะคะ โรยกุ้ง เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่จานแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ